สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการสืบค้นฐานข้อมูล Academic Search Ultimate ฐานข้อมูล Academic Search Ultimate เป็นฐานข้อมูลที่อัปเกรดจากฐานข้อมูล Academic Search Complete รวบรวมคอลเลกชันเอกสารฉบับเต็มของวารสารวิชาการ วารสารดัชนีอ้างอิง นิตยสารและวิดีโอ ที่ไม่อยู่ในการเข้าถึงแบบเปิดหรือ Non-Open Access Journal มากกว่า 5,000 รายการ มีเนื้อหาครอบคลุมทุกสาขาวิชา เช่น วิศวกรรมศาสตร์ สัตวศาสตร์ เคมี จิตวิทยา เภสัชศาสตร์ และสาขาอื่น ๆ อีกมากมาย เริ่มการสืบค้นด้วยการเข้าสู่เว็บไซต์สำนักหอสมุด จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง เพื่อเลือกไอคอน e-Resource Access หรือ Easy Proxy เพื่อเข้าค้นหาข้อมูลและฐานข้อมูลออนไลน์ต่าง ๆ ของหอสมุด จากนั้นล็อกอินด้วยรหัสนนทรีระบบจะนำเข้าสู่หน้าฐานข้อมูล ให้เลื่อนลงเพื่อหาฐาน Academic Search Ultimate คลิกที่รูปภาพเพื่อเข้าสู่ฐานข้อมูล จากนั้นจะปรากฏหน้าค้นหา ให้ใส่คำสำคัญที่ต้องการค้นหาลงไป ในตัวอย่างนี้ ต้องการข้อมูลเกี่ยวกับ Ultra High Performance Concrete หรือคอนกรีตกำลังสูง ให้คลิก Search เพื่อค้นหาข้อมูล ผลการสืบค้นที่ปรากฏสามารถหาเอกสารที่เกี่ยวข้องกับคอนกรีตกำลังสูงได้ 9,682 รายการ หากเราต้องการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคุณสมบัติของคอนกรีตดังกล่าว มีวิธีการสืบค้นดังนี้ ให้เราคลิกที่ช่อง Search ใส่คำว่า Material Property คลิก Search จะปรากฏผลลัพธ์การค้นหาจำนวน 2 ล้านกว่ารายการ เราจะใช้วิธีการค้นข้อมูลคุณสมบัติของคอนกรีตด้วยเมนู Search History กันค่ะ Search History จะอยู่ทางด้านล่างของช่องค้นหาค่ะ ให้เราคลิกเลือก Search Term S1 และ S2 และคลิก Search with and ระบบจะทำการค้นหาเอกสารที่มี terms ของทั้ง S1 และ S2 ผลการสืบค้นข้อมูลได้ 6,173 รายการ หากต้องการให้ผลการสืบค้นน้อยลง เราสามารถเพิ่มเงื่อนไขการสืบค้นได้ โดยกำหนดจากแถบเครื่องมือด้านซ้ายของหน้าจอ ในที่นี้ต้องการเอกสารที่เกี่ยวข้องในรูปแบบของ Full Text จะเห็นได้ว่าจำนวนผลลัพธ์ลดลง หากต้องการข้อมูลที่เป็นปัจจุบันมากขึ้น เราสามารถกำหนดปีที่พิมพ์ได้ ในที่นี้ต้องการข้อมูลไม่เกิน 5 ปี ตั้งแต่ปี 2015 จนถึงปัจจุบัน เรายังสามารถระบุชนิด เอกสาร อภิธานศัพท์ หรือศัพท์ที่เกี่ยวข้อง หรือกำหนดภาษา ต่อไปเราจะเข้าไปดูที่ข้อมูลของเอกสารกันค่ะ ให้คลิกเลือกที่ชื่อเอกสาร ข้อมูลเอกสารที่ปรากฏจะประกอบไปด้วย ชื่อเรื่อง ชื่อผู้แต่ง แหล่งที่มา ชนิดเอกสาร หัวเรื่อง ไปจนถึงบทคัดย่อหรือ Abstract คลิก PDF Full Text เพื่อดูเอกสารฉบับเต็ม เราสามารถดาวน์โหลดหรือปริ้นเอกสารได้ สามารถแชร์ หรือ Export Citation โดยเลือกจากแถบเครื่องมือด้านขวา และกลับไปยังรายการสืบค้น โดยคลิก Result List